ในคลิปนี้เราจะลองมาช่วยกันทำแบบฝึกหัดที่ 2 นะคะ เรื่องมวลอะตอมและมวลของธาตุนะคะ จากที่ได้เรียนไปแล้วเนี่ย มวลอะตอมเป็นมวลเปรียบเทียบนะคะ ก็คือเราเอาถ้าอยากจะรู้ว่าธาตุไหนมีมวลอะตอมเท่าไหร่นะคะ ก็ต้องมาเปรียบเทียบกับน้ำหนักของไฮโดรเจน 1 อะตอม หรือเสี้ยวหนึ่งของคาร์บอนนั่นเอง สูตรที่ใช้ในการคำนวณ ถ้าจะคำนวณหามวลอะตอมก็ต้องเอามวลของธาตุ 1 อะตอมนะคะ มันก็จะมีหน่วยเป็นกรัม แล้วหารด้วยน้ำหนักของไฮโดรเจน หรือเสี้ยวหนึ่งของคาร์บอน ก็คือ 1.66 คูณ 10 ยกกำลังลบ 24 กรัมนะคะ แต่ถ้าโจทย์ให้หามวลหรือให้หาน้ำหนักของธาตุ น้ำหนักของธาตุ 1 อะตอม เราต้องเอามวลอะตอมของธาตุนั้นคูณด้วย 1.66 คูณ 10 ยกกำลังลบ 24 หน่วยก็จะออกมาเป็นกรัม นักเรียนต้องรู้จักสังเกตนะคะว่าเมื่อไหร่โจทย์ให้หามวลอะตอม หรือโจทย์ให้หามวลกันแน่นะคะ มาดูตัวอย่างข้อ 1 กันเลย ธาตุฟอสฟอรัสมีมวลอะตอม 31 สังเกตไหมคะว่ามวลอะตอมจะไม่มีหน่วยเป็นตัวเลขโดดๆนะคะ จงหามวลของธาตุฟอสฟอรัส 1 อะตอม โจทย์ให้หามวลเฉยๆนะคะ ดังนั้นเราก็จะต้องใช้สูตรข้อที่ 2 เพราะโจทย์ให้หามวลหรือให้หาน้ำหนักนะคะ เราก็ตั้งสูตรเลย มวลของธาตุฟอสฟอรัส 1 อะตอมนะคะ มวลของธาตุฟอสฟอรัส 1 อะตอม ก็จะเท่ากับมวลอะตอมนะคะ เท่ากับมวลอะตอมคูณด้วย 1.66 คูณ 10 ยกกำลังลบ 24 กรัมนะคะแทนค่า มวลอะตอมโจทย์บอกมาแล้วว่าคือ 31 ดังนั้นก็คือ 31 คูณ 1.66 คูณ 10 ยกกำลังลบ 24 กรัม มวลของธาตุนะคะ หน่วยต้องออกมาเป็นกรัม เราก็ตอบแค่นี้นะคะ ไม่ต้องกดเครื่องคิดเลขนะคะ ต่อไปพอมาเจอข้อ 2 นะคะ ธาตุโซเดียมมีมวลอะตอมเท่ากับ 23 ดังนั้นโซเดียม 10 อะตอมจะมีมวลกี่กรัม โจทย์บอกมวลอะตอมมาอีกแล้ว ดังนั้นเขาก็จะถามหามวล ก็ยังคงใช้สูตรที่ 2 นะคะ เหมือนเดิม นักเรียนจดสูตรเอาไว้ให้ดีนะคะ แล้วก็ใช้สูตรเดิมค่ะทุกคน มวลของธาตุโซเดียม ธาตุโซเดียมนะคะ ก็จะเท่ากับมวลอะตอม อันนี้เราเขียนด้วยนะคะว่า 1 อะตอมนะคะครูลืมไป 1 อะตอมนะคะ มวลของธาตุโซเดียม 1 อะตอมก็จะเท่ากับมวลอะตอมคูณ 1.66 คูณ 10 ยกกำลังลบ 24 กรัม แล้วเราก็แทนค่า ตรงนี้ก็คือ 1 อะตอมอยู่นะคะ มวลอะตอมเท่ากับ 23 ก็ 23 คูณ 1.66 คูณ 10 ยกกำลังลบ 24 กรัม เรายังตอบไม่ได้เพราะโจทย์ถามหามวลของโซเดียม 10 อะตอม ที่เราหาได้ตรงนี้คือแค่ 1 อะตอมแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นเราจะหา 10 อะตอมว่าหนักเท่าไหร่ เราก็ต้องเขียนว่าเพราะฉะนั้นมวลของธาตุโซเดียม 10 อะตอมนะคะตรงข้างบนเนี่ยคือมวลของธาตุโซเดียมแค่ 1 อะตอมแค่นั้นเอง โซเดียม 1 อะตอม เขียนให้ชัดๆนะคะ 1 อะตอมเราได้เท่านี้ เพราะฉะนั้นถ้า 10 อะตอมเราก็เอา 10 คูณเข้าไป ก็คือ 10 คูณ 23 คูณ 1.66 คูณ 10 กำลังลบ 24 หน่วยเป็นกรัม แล้วเราก็คูณเฉพาะตัวเลขชุดนี้ก็พอ มันก็จะได้ 10 คูณ 23 ก็จะได้ 230 คูณ 1.66 คูณ 10 กำลังลบ 24 กรัมนะคะ ก็ตอบแค่นี้ต่อไปมาดูโจทย์ข้อ 3 นะคะ โจทย์ข้อ 3 ธาตุแคลเซียม 1 อะตอมมีมวลเท่านี้ จงหาว่าธาตุแคลเซียมมีมวลอะตอมเท่าใด โจทย์ให้หามวลอะตอม ดังนั้นเขาจะบอกมวลเรามา สังเกตได้ยังไง ก็สังเกตดูตรงที่ว่ามันมีหน่วยเป็นกรัมนะคะ นี่คือมวลและตัวเลขมันจะเป็นชุดใหญ่ๆยาวๆนะ เป็นตัวเลขชุดยาว มวลคำเดียวสั้นๆ แต่ตัวเลขมาเป็นชุด แต่ถ้ามวลอะตอม3คำ เอ้ย 3พยางค์ยาวๆ มันจะเป็นตัวเลขโดดๆ ต้องสังเกตนะคะ โจทย์ให้หามวลอะตอม ดังนั้นเราก็จะใช้สูตรที่ 1 นะคะทุกคน จริงๆข้อนี้ง่ายมาก เราก็เขียนให้ชัด มวลอะตอม มวลอะตอมเนี่ยมันคิดจาก 1 อะตอมเท่านั้นนะคะ มวลอะตอมของธาตุแคลเซียมนะคะ ก็จะเท่ากับมวลของธาตุแคลเซียม 1 อะตอม เราเขียนสูตรไปให้แม่นๆก่อนนะคะ นักเรียนจะได้จำได้นะคะ หารด้วย 1.66 คูณ 10 ยกกำลังลบ 24 ตรงนี้หน่วยเขาก็จะออกมาเป็นกรัมเป็นกรัมนะคะอันนี้สระอุนะ มวลของธาตุแคลเซียม มวลของแคลเซียม 1 อะตอมโจทย์บอกมาแล้วเราก็เอามาให้หมดเลยนะคะ 40 คูณ 1.66 คูณ 10 ยกกำลังลบ 24 กรัม นี่คือมวลของแคลเซียม 1 อะตอม หารด้วย 1.66 คูณ 10 กำลังลบ 24 กรัม พอเห็นตัวเลขแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ เราก็ตัดเลยค่ะทุกคน อะไรตัดได้ตัด จะเห็นว่า 1.66 ก็ตัด 1.66 ขีดอย่างนี้เลย 10 ยกกำลังลบ 24 ก็ตัด 10 ยกกำลังลบ 24 ดังนั้นคำตอบก็คือ 40 กรัมมันก็จะตัดกรัมแล้วก็หายไป เพราะฉะนั้นคำตอบมวลอะตอมของธาตุแคลเซียมก็คือ 40 นั่นเอง ง่ายไหมคะทุกคน มาดูข้อ 4 ธาตุโบรมีน 3 อะตอมมีมวล 240 คูณ 1.66 คูณ 10 กำลังลบ 24 กรัม จงหามวลอะตอมของธาตุโบรมีน ทำยังไงคะทุกคน โจทย์บอกน้ำหนักมาตั้ง 3 อะตอม ดังนั้นเราก็ต้องหามวลของโบรมีนแค่ 1 อะตอมให้ได้ก่อน แล้วเราถึงจะวิ่งไปหามวลอะตอมได้ โจทย์สั่งให้หามวลอะตอมนะคะ แต่ตอนนี้ในสูตรเนี่ยเขาไฟบังคับว่ามวลอะตอมหาได้จากมวลของธาตุ 1 อะตอมหาร 1.66 คูณ 10 ยกกำลังลบ 24 ตอนนี้เรายังไม่รู้ธาตุ เรายังไม่รู้มวลของธาตุ 1 อะตอม เราก็ต้องหาก่อนนะคะธาตุโบรมีน 3 อะตอมมีมวลเท่านี้ เราก็ต้องหามวลของธาตุโบรมีน 1 อะตอมก่อนนะคะ มวลของธาตุโบรมีน 1 อะตอมนะคะ ก็จะเท่ากับ 240 คูณ 1.66 คูณ 10 กำลังลบ 24 กรัม แล้วเราก็เอามาหาร 3 นะ เราจะหาว่า 1 อะตอมหนักกี่กรัมให้ได้ก่อนเพื่อเอาไปแทนค่า มันเขาบอกน้ำหนักมา 3 อะตอม รวมอยู่ในนี้เราก็เอา 3 ไปหารนะคะ ก็จะได้ 3 หาร 3 กับ 220 นะคะ ก็จะได้ 3 8 24 ก็จะได้ 80 นะคะ เราก็เอาลงมานะคะ ก็จะได้ 80 คูณ 1.66 คูณ 10 ยกกำลังลบ 24 กรัม อันนี้คือมวลของธาตุโบรมีน 1 อะตอมนะคะ พอเรารู้โบรมีน 1 อะตอมแล้วเราก็จะไปหามวลอะตอมได้ เพราะฉะนั้นมวลอะตอมของธาตุโบรมีน มวลอะตอมของโบรมีนก็จะเท่ากับมวลของโบรมีน 1 อะตอมนะคะ 80 คูณ 1.66 คูณ 10 กำลังลบ 24 แล้วเราก็หารด้วย 1.66 คูณ 10 กำลังลบ 24 นะคะคำตอบที่ได้คืออะไรนักเรียนก็ตัดกันเอาเองนะคะอันนี้ต่อไปคิดเองนะ ต่อไปข้อ 5 ธาตุ X 1 อะตอมมีมวลเป็น 4 เท่าของธาตุออกซิเจน ถ้าธาตุออกซิเจน 1 ถ้าธาตุออกซิเจนมีมวลอะตอม 16 จงหามวลของธาตุ X 1 อะตอม โจทย์ให้หามวลของธาตุ X 1 อะตอมนะคะ แต่โจทย์บอกมาว่าธาตุ X 1 อะตอมมีมวลเป็น 4 เท่าของออกซิเจน ดังนั้นถ้าเรารู้มวลของ x 1 อะตอม เราก็จะหา โจทย์ให้หามวลของธาตุ x 1 อะตอมนะคะ ดังนั้นมันเป็น 4 เท่าของออกซิเจน เราก็ต้องหามวลของออกซิเจนให้ได้ ออกซิเจนมีมวลอะตอม 16 หาน้ำหนักของออกซิเจนให้ได้ก่อนว่า 1 อะตอมหนักเท่าไหร่ แล้วเราก็เอามาคูณ 4 นั่นเองเราก็มาเริ่มต้นที่ธาตุออกซิเจนก่อนนะคะ หามวลของธาตุออกซิเจนก่อน ธาตุออกซิเจนนะคะ 1 อะตอมก่อน หามวลของธาตุออกซิเจน 1 อะตอมก็จะเท่ากับมวลอะตอมคูณ 1.66 คูณ 10 กำลังลบ 24 กรัม โจทย์บอกมวลอะตอมของออกซิเจนมาแล้วว่าคือ 16 นะคะ เราก็คูณเข้าไป 16 คูณ 1.66 คูณ 10 กำลังลบ 24 กรัม นี่คือมวลของธาตุออกซิเจน 1 อะตอมนะคะ เวลาเราเขียนไตเติลตรงนี้เราต้องเขียนให้ชัดเจนนะคะ จะเขียนมั่วไม่ได้นะคะ ต่อไปเขาบอกว่าธาตุ x 1 อะตอมมีมวลเป็น 4 เท่าของออกซิเจนจงหามวลของธาตุ x 1 อะตอมเพราะฉะนั้น มวลของธาตุ x 1 อะตอมก็จะเท่ากับ 4 เท่าของธาตุออกซิเจน ดังนั้นก็จะเท่ากับ 4 คูณ 4 เท่าของธาตุออกซิเจน ออกซิเจน 1 อะตอมมันหนักเท่านี้ เราก็เอาลงมาให้หมดนะ ก็คือคูณด้วย 16 คูณ 1.66 คูณ 10 ยกกำลังลบ 24 กรัมแล้วเราก็กดเครื่องคิดเลข 2 ตัวนี้ แล้วก็คูณ 1.66 คูณ 10 ยกกำลังลบ 24 แล้วก็ดึงลงมานะคะต่อไปนักเรียนก็คิดกันเอาเองนะคะครูเฉลยให้เกือบหมดแล้ว ต่อไปข้อ 6 ข้อ 6 ก็จะคล้ายๆกับตัวอย่างในเอกสารที่ครูเคยเฉลยเอาไว้แล้วนะคะ ข้อ 6 ธาตุ A มีมวลอะตอมเท่ากับ 50 B มีมวลอะตอมเท่ากับ 80 ธาตุ A 20 อะตอมจะมีมวลเป็นกี่เท่าของธาตุ B 5 อะตอม ก่อนที่เราจะหา A 20 อะตอม กับ B 5 อะตอม เราก็ต้องหาอย่างละ1อะตอมก่อนเราก็หาก่อนค่ะ มวลของธาตุ A ก่อนเลย มวลของธาตุ A 1 อะตอม ก็จะเท่ากับ มวลอะตอมคูณ ใช้สูตรที่ 1 นะคะ มวลอะตอมคูณ 1.66 คูณ 10 กำลังลบ 24 กรัม รู้สึกอันนี้สูตรที่ 2 นะ มวลอะตอมของธาตุ A นะคะ เราจะหามวลของธาตุ A เราก็ต้องใช้มวลอะตอมของธาตุ A เขาบอกมันคือ 50 แสดงว่าธาตุ A 1 อะตอมก็หนัก 50 คูณ 1.66 คูณ 10 กำลังลบ 24 กรัม 1 อะตอม ธาตุ A 1 อะตอมหนักเท่านี้ เพราะฉะนั้น มวลของธาตุ A เท่าไหร่คะ เขาอยากจะรู้ว่าธาตุ A 20 อะตอมหนักเป็นกี่เท่าของ B 5 อะตอม ดังนั้นมวลของธาตุ A 20 อะตอมหนักเท่าไหร่ เราก็เอา 20 คูณเข้าไปค่ะทุกคน คูณ 1.66 คูณ 10 กำลังลบ 24 กรัม เราก็พักไว้ก่อน นะคะ ต่อไปเราก็มาหามวลของธาตุ เดี๋ยวครูใช้อีกสีหนึ่งก็แล้วกันนะคะ ต่อไปเราจะหามวลของธาตุ B 5 อะตอมละ เราก็ต้องหามวลของธาตุ B 1 อะตอมก่อน นะคะ มวลของธาตุ B 1 อะตอม มันเท่ากับ มวลอะตอมของ B คือ 80 นะคะ ก็คือมวลอะตอม คูณ 1.66 คูณ 10 กำลังลบ 24 กรัม ก็คือ 80 คูณ 1.66 คูณ 10 กำลังลบ 24 กรัม เพราะฉะนั้น มวลของ ธาตุ B 5 อะตอม จะหนักกี่กรัม เราก็เอา 5 คูณเข้าไป 5 คูณ 80 คูณ 1.66 คูณ 10 กำลังลบ 24 กรัม ทีนี้โจทย์อยากจะรู้ว่า ธาตุ A 20 อะตอมมันหนักเป็นกี่เท่าของธาตุ B 5 อะตอม นะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใส่อัตราส่วน เขาอยากจะรู้ว่าธาตุ A 20 อะตอม มีมวลเป็นกี่เท่าของธาตุ B ดังนั้นเราก็ต้องเอามวลของธาตุ A 20 อะตอมไว้ข้างบนนะคะ เราจะเอามาหารกัน หารด้วยมวลของธาตุ B 5 อะตอม แล้วเราก็แทนค่า A 20 อะตอมคือชุดนี้ B 5 อะตอมคือชุดนี้นะคะ ก็จะได้ 20 คูณ 50 คูณ 1.66 คูณ 10 กำลังลบ 24 กรัม หารด้วย B 5 อะตอมคือชุดนี้ หารด้วย 5 คูณ 80 คูณ 1.66 คูณ 10 กำลังลบ 24 กรัม หลังจากนี้นักเรียนก็ตัดกันเอาเองนะคะ ว่ามันจะได้กี่เท่านะคะ คำตอบก็จะออกมาเป็นเท่านะคะ นี่ก็จะตัดกันโชะโชะหมดไปตัดตัดนะคะ นักเรียนทำเองนะ ต่อไปข้อ 7 ค่ะทุกคน ธาตุ Y 10 อะตอม ธาตุ Y 10 อะตอมมีมวลเท่านี้กรัม มวลอะตอมของธาตุ Y มีค่าเท่าใด มันก็จะเหมือนกับข้อที่ 4 นะคะนักเรียนทำเองได้เลยนะคะ ข้อ 7 ก็จะเหมือนข้อ 4 ต่อไปข้อ 8 ก็จะคล้ายๆกันกับข้อที่ 5 นะคะ นักเรียนก็โซโล่ทำเองได้เลยนะคะ ถูกหมดกดไลค์ค่ะทุกคน ตั้งใจทำนะคะ